ฉันหลบตั้งแต่เมื่อวานเห็นแต่อาร์ตยังไม่ไม่ได้ดูอะไรเลย แล้วเรามานั่งดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมทุกคนเป็นบ้ากันไปหมด
อะไร ทำไม
ฮะ
ทำไมรูปเดฟเก็บนิยายเกย์ขนาดนั้นวะดู
คะอะไรนะ
ไปหามาจากไหน
เสียงสะท้อนอะโซละ
โคตร โคตรจะปกนิยายเกย์
ไปถึงอาร์ตใช่ปะ
ใช่ไหมเออ
เอออาร์ตอาร์ตอาร์ตเหมือนพวกนี้ยายเกย์มากขายเกย์สุดๆกูเมื่อวานก็เห็นทุกคนบ่นกันในทวิตเตอร์ว่าเกย์เกย์มากก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกย์ขนาดไหน
อาร์ตนั่นแหละ นั่นปก โคตรปก
ไหนดูซิ ว้าวคุณว่ากูสวยอ่ะ
เขา เขาเนรเทศพี่สาวตัวเองออกไปเพื่อเป็น unit unit คู่รักใช่ไหม
คุณว่ากูสวยอ่ะ จากใจของ
ได้วะ
โอ้หล่อจัง หล่ออ่ะ คุณว่ากูหล่อจังเลยอ่ะช่วยด้วย อ้าว
โดนต้องสารใช่ไหม
ถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย
ตายอีกแล้ว เออ การเจอที่เธอมากัน อ้าวพี่น้องที่ไหนไม่พิงกันอย่างนี้วะเดี๋ยวก่อน
น่าสงสาร
สาววายเกย์แตกมาแล้วหูหล่ออ่ะฉากนี้สวยอ่ะ
กลับมากลับมา
ชอบฉากนี้สวย
หลงมาคือ
เขา react อยู่
ไอ้พัน
ไอ้เชี่ยใครมันผีเข้าวะ
อ้าวแรงมาก เดี๋ยวนะ
ผีสาววายสี่
เดี๋ยวปล่อยโคมด้วยกันเหรอเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่พฤติกรรมพี่น้องแล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนนะ กูไม่ได้โฟกัสที่เพลงไม่ได้โฟกัสแต่ เอ็ม วีโอ๊ย
แบบมีพิรุธทั้งทั้งเพลงอะ
ความสัมพันธ์อันมีพิรุธ ความสัมพันธ์อันน่าตั้งคำถาม
<laughs> โอ๊ยหนักหนักหนักเฮ้ยเต้นด้วยกันเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
จะไม่ติด มันฮอป
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
เก็บหมดแล้ว
กูหยุดวิดีโอเลยเดี๋ยวก่อนเต้นด้วยกันนี่นะเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แล้วพี่น้องไม่น่าได้ขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เกย์เกย์แบบเกย์อ่ะมันไม่มีทางที่มันจะทำขนาดนี้มันเกย์ ฟินนะ
ผมว่าไหม
สาววายแม่งไม่ไหวมากโลก อุ้ยเทียนดับอันหนึ่งเหรอ แต่เพลงเพราะอ่ะเพราะมากเลย
พอมาก
ใช่เพลงเพราะมากเลย แต่ animator ขายเกย์แน่ๆกูเริ่มมั่นใจละ
พอมากพอมาก แต่ว่าอาร์ตมัน อาจเป็น official
อาร์ตอาร์ตเกย์มากเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
กินของบ้าเลยนะ
เครื่องหลอกลวงของ สรุปได้อย่างเดียวตั้งแต่ดูมาสิ่งเดียวที่สรุปได้ก็คือเกย์ไอ้เหี้ยที่มันเกย์ พฤติกรรมมันไม่ใช่พี่น้องเลยอ่ะมันขายเกย์ฟังเนื้อไม่รู้เรื่องเลยดูแต่ภาพ ใครเขียน
มันเป็นคอนเซ็ปต์เพลงไว้ ดูดีๆเพลงก็คือบอกพี่ตายเราไปได้
อะไรนะ
อะไรวะ
แปลกๆอะ มันขายเกย์พูดดู เอ็ม วี จบสิ่งแรกที่ผุดเข้ามาในหัวคือเกย์เกย์เกย์นี่มันเกย์ เอาตรงไหนมันไม่ใช่เกย์เนี่ย เขินอ่ะ อันนี้คือสิ่งนี้สามารถเรียกว่าเกย์ official ได้ไหม แต่ว่าอย่างนี้นะว่าเป็นเกย์ official ได้ไหม official มันยงของมันเองแล้วตอนนี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยสาววายกูอยู่ของกูเฉยๆเนี่ย เว้ยแต่เขินค่ะเขาเต้นรำด้วยกันมากเลยกูไม่ทันโฟกัสเนื้อเลยว่าเนื้อร้องยังไงนะดูแต่ว่าตอนเขาเต้นกัน <laughs>
ครับผมเคยฟังผมปะ
เออ เพราะเพลงเพราะดีแหละ แต่ว่า <laughs> ไม่ทันฟังเนื้อเลย <laughs> มึงดูแต่ภาพ
ท่อนท่อนแรกร้องว่าอะไร
ไม่รู้
ร้องถึง
ไม่รู้
ไอ้ที่ ไอ้บอกเราว่า
ฟังไม่รอบเดียว เพิ่งได้มาฟังเลยจากหลบแล้วฟังมาได้คืน
หูดับหมดแล้วสองวัน
คุณโฟกัสอยู่อย่างเดียวคือคุณปากูหล่อมาก เปิด เอ็ม วี มาเจอหน้าคุณปากูทุกอย่างในหัวกูหายหมดแล้ว เนื้อพงเนื้อเพลงคืออะไรไม่รู้ รู้แค่ว่าคุณปากูอันนี้หล่อมาก
กูจำไม่ได้หรอก
อะไรแล้วป้าครับขอพวกผมนี่
ท่อนแรกร้องว่าไง
อะไรนะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย ไงหัวมันจะคำว่าเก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 นี่มันเกพี่น้องที่ไหนมาเต้นรำกันแบบนี้บ้าเอ้ยใครที่ไหนมัน
มันเป็นมันเหมือนเพลงจีนมากเลยอะ
ไม่รู้ว่าแต่ตอนตอนนี้ฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องอะไรแต่รู้แค่ว่ามันกำลังพูดถึงเกย์อะกูรู้แค่นั้นเนี่ย
จะปล่อยโคมด้วยกันวะ
คือแค่มันเกย์ก็พอ
คือมันเกย์มากแกคือมันเกย์จนฉันแบบ what ทำไมมันเกย์อย่างนั้นวะ
มันมันคอมเมนต์อะไรไม่รู้กูรู้แค่ว่ามันคอมเมนต์เกี่ยวกับเกย์อะแค่นั้นเลย
ดีเรื่องหลังจริง
ใช่คุณ
คือฉัน react อะไรไม่ถูกนอกจาก
บางคนก็เกย์ต่างคนก็เกย์ไว้คุณ
ขอโทษ
แน่นอน
ขอโทษแต่เป็นสาววายคือกำลังแบบ
กำลังยำเอง
วิเคราะห์อยู่ว่าเอ๊ะต้องยังไงนะยังไงนะแล้วแบบหืม เจอฉากปล่อยโคมไปหัวคือหายหายทุกอย่าง เหมือนตั้งสติได้แล้วว่า เออ จะ react เพลงจะแบบอุ้ยเออเพลงเพราะดีจะตั้งใจฟังเนื้อเพลงกูเจอฉากปล่อยโคมไปพอสติหลุด ทุกอย่างคือหลุดมาตรงนั้นเลยอ่ะ คือแบบพี่น้องที่ไหนมันปล่อยโคมด้วยกันอย่างนั้นวะ นอกจากคู่ชีวิตก็ไม่มีใครทำอย่างนั้นแล้ว ใช่ไหม